คู่น้ำพุยกสี่ครับ เมื่อกี้เป็นรองเป็นรองเยอะครับกลับมาเป็นกลับมาเหมือแดงแล้วครับตอนนี้ครับเบียดไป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 โอ้ยมาแล้วมาแล้วตีไปตีไป โอ้โห นี่ครับกองเชียร์ไกรศิลภพครับ ตีไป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  ตีไปดึงมาดึงมาดึงมา ลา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  แดงต่อแล้วครับแดงต่อแล้วครับ โอ้โห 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 นี่ครับดูกองเชียร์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 ทีมงานสามารถพยารุณยิมกับทีมงานไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมครับเชียร์กันครับ เป็นรองครับพี่กลับมาเป็นต่อแล้วตอนนี้เออแล้วตีไปตีไป ตีไปครับหมดแล้วโอ้โห เยี่ยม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  เบียดไปเบียดไปเบียดไปคีบตีไปตีไป ตีไปตีไปตีไป ตีตีไปตีไปตีไปเขาหมดแล้วตีไปตีเลยตีเลยเด้งเลยตีเลย อัดฉีดสามหมื่นครับอัดฉีดสามหมื่น โอ้โห ตีไปตีไปตีไป โอ้โหลุกเร็ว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  โอ้กองเชียร์กองเชียร์ครับกองเชียร์ เดินไปเดินเดินไปเดินไปเขาหมดแล้วเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป ตีไปตีไปโอ้โห โอ้โห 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 เยี่ยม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  เร็ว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 ขีบตีไปตีไป ดึงไปดึงไปดึงเหลี่ยมหน่อยดึงเหลี่ยมหน่อยดึงเหลี่ยมหน่อย เป็นรองครับพลิกเป็นรองกลับมาเป็นต่อครับตอนนี้ต่อแพงแล้วครับต่อแพง มือมือมือระวังด้วยโอ้โหดีถีบนำไป ฟันเออตีไปเด้งตีไปเออ เอาดิจิ้มเอาดิเออแล้วตีไป เออเออโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดี เยี่ยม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  น้ำพุไกรศิลภพครับบ็อกซิ่งยิม แต่ก่อนก็เคยมาซ้อมที่สามารถพยายามพลิกชนะครับชนะครับ หมดยกสี่ครับหมดยกสี่ครับพลิกครับพลิกครับ เป็นรองเมื่อกี้เนี่ยนะครับทีมงานไกรศิลภพครับ กับทีมงานสามารถพยุรุนยิมครับช่วยกันเชียร์ครับ นะครับ คาถา คาถาหมดทิศดีมากคาถาหมดทิศดีมากครับ นี่ครับทีมงานทีมงานทีมงานสามารถพยุรุนยิมเหลือเยอะครับ ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟกับผู้ กับกับ กับหมวดทิศหมวดทิศเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะออกตัวยังออกตัวยัง ออกตัวยัง หมวด หมวดทิศออกตัวยัง ออกตัวยังหมวดทิศ หมวดทิศ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ออกตัวยังออกตัวยัง ออกตัวยัง ออกตัวยังเดี๋ยวจะออกให้เดี๋ยวเร็ว ออกมาเนี่ย หมวด อ๋อ ออกตัวใหญ่เลยครับออกตัวใหญ่เลยครับพลิกกลับมาต่อ อ๋อทีมงานออกตัวใหญ่เลย ออกตัวปะดิออกตัวปะดิ
ออกสิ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 ทุกวันนี้ออกอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้
ต่อไปยกห้าครับต่อไปยกห้า เมื่อกี้เป็นร้องอะไร เสียเบิร์ดเสียเบิร์ด เสียเบิร์ด เมื่อกี้เป็นรองเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เหรอตอนละบาท
ไม่ตอนแรกมันเป็นรองเท่าไหร่
ตอนแรกเราไปลองฮะประมาณสี่ห้าสี่
อ๋อ มันรออัดฉีดดิ รออัดฉีดรออัดฉีด ดีมากดีมากดีมาก ฟอร์มสดมากครับน้ำพุครับ นะครับมวยมวย คู่นี้คู่นี้คู่นี้ไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิม ต่อยมวยรออัดฉีดดีว่า ฮะ ต่อไปยกห้าครับยกห้าครับต่อไปยกที่ห้า ต่อไปยกห้าครับยกห้าครับยกห้าครับ
ออกทุกวันนี้ต้องออกเป็นมวยไม่ได้
ยกห้ายกห้ายกห้าอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท เมื่อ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 นิ่งๆเออ
ไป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  ไม่ได้ยืนโด
เมื่อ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 ถีบไว้ถีบไว้ ถีบถีบกอดไว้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 เออ กอดไว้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 เออกอดไว้
ไม่ใช่หมดเลย
ถีบถีบถีบกอดไว้กอดไว้กอดไว้ ต่อยมวยรออัดฉีดในวันนี้ สามยกเป็นรองครับยกสี่ได้เยอะเลย ตอนนี้ราคาต่อแพงแล้วต่อแพงแล้วเขายอมแล้วเขายอมแล้ว แบเบอร์แบเบอร์แบเบอร์ ยกห้าแบเบอร์ครับ สามยกมีเสียวครับพลิกไปพลิกมา ยกสามเป็นรองแล้ว
ผมเจอเสียโบ๊ทว่าผมเจอประมูลนี่ไปแล้ว อาจารย์เฮง
สวัสดีครับสวัสดีครับ คาถาดีแน่หมวดทิศหมวดทิศ หมวดทิศ อ๋อดูทีมงานทีมงานก็คุยกันครับ ต่อยดีครับต่อยดีครับวันนี้ ฟอร์มสดครับน้ำพุไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิมฟอร์มสดมาก มวยขาดแล้วครับมวยขาดแล้วครับมาดูบรรยากาศพี่เลี้ยงนะครับมวยขาดแล้ว คู่นี้ยิ้มอย่างเดียวแล้วครับคู่นี้ ทีมงานสามารถพยุงรุนยิมก็ ชนะไป ตุบปุ่มตุบเป๋ ต่างคนต่างหมดครับ ก็ชนะอยู่ได้อัดฉีด บนล็อกสองหมื่นพี่สิงห์น้ำพุก็น่าจะประมาณสามหมื่นมั้งเมื่อกี้นะ อัดฉีดเท่าไหร่ครู
สามหมื่น
สามหมื่นโอเค อัดฉีดสามหมื่นครับน้ำพุ หมดยกครับหมดยกครับ อ่าหมดทิศหมดทิศ น้ำพุไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิม พลิกชนะครับพลิกชนะครับ อ่า หมวดทิศ ดอกไม้ไฟศักดิ์สงครามคู่นี้ อ่า ขึ้นไปแสดงความดีใจหน่อย ชนะครับชนะครับ นี่ครับทีมงานทีมงานทีมงาน
ล้มทั้งคืนก็ตกใจครับ
ตกตกใจอีก
แต่มั่นใจในตัวน้องเขาเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าไปดูที่น้องเขาซ้อมแล้วครับ
อ๋อเป็นไงบ้างซ้อมเป็นไงบ้าง
ยกสี่เขาจะเก่งมาก
ยกสี่ตกใจไหม
ไม่ตกใจเพราะว่าเขาเขา
เขาเก่งยกสี่
เล่นเชิงกับศักดิ์สงครามคู่นี้
อ๋อ
ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ยกสี่เขาจะเร่ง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 ก็ผ่านเลย
แสดงว่ายกห้าเนี่ยไม่ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจครับเพราะ
ยกห้าพอใจแล้ว
ไม่ตกใจเพราะว่าสบาย
ขาดแล้ว
ผ่านแล้วใช่ไหมโอ้โห
แล้วครับ เพราะเอออันนี้ไปดูไปดู
เขาจะซิปหลงออสเลยนะ
ดูไปดูไปดูกับตาเลยใช่ไหมฮะ
ด้วยตัวเองไป ไปดูกับตา
ไม่ได้ฝากคนอื่นไปดูนะ
ไอ้ไม่ไม่ตาผมนี่แหละไปดูเองครับ
เป็นไงบ้างไม่เห็นบอกน้องออสเลย
นะครับเบื้องหลัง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 น้ำพุ
ก่อนก่อนวันที่ผมจะกลับจากไร่น้อง
เอ้าเหรอเดี๋ยวเขาเก้าเมื่อกี้เห็นเสียโบ๊ทเขาบอกว่า
ครับ
แหลมโพพี่ออส
จะให้เจอกับแหลมโพเป็นไงบ้าง
แหลมโพ
สิทธิ์คุณประสันน่ะ
โอเคไหม
ก็ได้ครับเพราะว่า
ได้
น้องเขาชกได้หมดครับเพราะว่ากระดูกมวยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดแต่น้องเขาตัวเล็กเฉยๆ
อ๋อทำไมถึงชื่อน้ำพุ
เห็นพี่แกตั้งให้ครับ
ฮะ
เห็นรุ่นพี่แกตั้งให้ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อน้ำหรือพุ
แล้วก็น้ำพุเหมือนกันครับผม
ชื่อเล่นชื่อน้ำพุกันอ๋อก็เลยชื่อน้ำพุอ๋อที่ไปที่มาของของชื่อนะ
นึกว่าอภพลลำพูนใช่ไหม
ไม่เออเอามาดังมากนะหนังสมัยก่อนนะเอ้ามา
อยากฟังคำพูดที่แปลว่ายัง
ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ
ใหญ่ต่อครับ
สุดยอดสุดยอดอดีตอดีต
นี่ครับเบื้องเบื้องหลังเบื้องหลังน้ำพุครับเบื้องหลัง อัดฉีดห้าหมื่นได้อัดฉีดมาห้าหมื่น อัดฉีดห้าหมื่นอัดฉีดห้าหมื่นอัดฉีดห้าหมื่น นี่ครับอัดฉีดห้าหมื่นครับอัดฉีดห้าหมื่น
อ่าหัวหัวหัวเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยทีหัว
อัดฉีดห้าหมื่นครับพลิกชนะครับห้าไฟลวดแล้วครับฟอร์มสดครับน้ำพุไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิมครับน้ำพุสดมากครับ